สวัสดีทักทายพี่น้องอีกคลิปนึงครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นคลิปลงเนาะ ลงบันไดครับพี่น้อง มา ลงจากเขาน้ำกันครับพี่น้องเป็นบันไดเล็กเนาะ นะครับอยู่วัดป่าภูสิงห์น้ำทิพย์นะครับพี่น้อง ทีมงานก็ได้ลงไปแล้วครับ2 คน นะครับโดยเซียนนุยกับน้องอาร์ตครับพี่น้อง มา ขึ้นมา300ขั้นนะครับกับลงอีก300ขั้นครับเป็น600เนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนลงครับพี่น้องไป ลงก็จะบ่เมื่อยปานใดครับพี่น้องตอนขึ้นนะเมื่อย นะครับ งามเนาะ บรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง งามครับพี่น้อง ไป เสียว อยู่บนเขาครับ ลงตามหน้าผาเลย นี่ครับหน้าผา
เป็นไม้หลังร้านขึ้นยังไง นี่หลังร้านขึ้น
ไปลงลงลง หน้าผาเด้อพี่น้องเด้อ งามเนาะ
สวยงามอีหลี
เสียวพร้อมเนาะ
ขาลงเสียว
มันชันเด้ สักจึกสักจึก เอาแมวตัวนั้นมันออกมันขึ้นไปจากนี่วะ
ขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
เบ็ดอ่อนเลยครับพี่น้องครับ ตอนบรรยากาศขาลงนะครับ
บรรยากาศขาลงครับพี่น้องเสียวเนาะ
เสียวมาก มันเหลียวลงไปเห็นแบบ
ดิ่งลงเลยเนาะ เสียวครับพี่น้อง
ลองหัวตำเนื้อ
โอ้ยบรรยากาศ
เป็นแต่โยนหัวได้ อยู่บ่ได้โดนได้นี่ โยนได้นี่ อีกประมาณ50 นาที
เป็นยัง
เป็นประโยชน์นะครับ
โอ้มันสิโยดลงแล้วนี่หินก้อนนี่ อู้ทำ เหม็นขี้อีเกียเนาะ แม่นบ่ ฮะ ปุ๋ยอีเกีย อู้บรรยากาศ อย่างงามเลยครับพี่น้อง ด้านล่างครับคุณรถจอดอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง โอ้เสียวครับบ้าบึงการกับเสียวเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นบันไดเหล็กครับลงตามหนาผาเลย นะครับ ฮะ โอ้งาม งามครับพี่น้อง ท่อน้ำนั่นนี่ ท่อน้ำประปา แม่งชันเลยบ่เนี่ย ดิ่งลงเลย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศแม่ง มันชันแท้ไอ้นุ้ย ชันเนาะ ต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้อง ต้องระวังจักหน่อยครับชัน บันไดปูนครับ 300 ขั้น จิบจิบ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ทีมงานกับพากันมา เที่ยวมาชมครับ ความสวยงามของธรรมชาติเนาะ ตอนนี้ก็ลงใกล้ถึงข้างล่างแล้วครับพี่น้องมองรถจอดเนาะ โอ้แลนเอาเลยไว้เสียหน่อยนี่ แลนเอาเลยวะ บ่เมื่อยเนาะ แรงฟิตปังๆเลย ขาลงนี่ตีบาวบึงกาฬ รถบ่มีเบรกครับพี่น้อง เบรกหลังบ่มีแต่เบรกหน้าเนี่ย มีแต่ขี่ครับพี่น้องเอ้ย ทางมันชันเด้ตอนลง ขึ้นมาก็เกือบขึ้นมาบ่ได้ครับพี่น้อง ชันจนรถสิหงายหลังเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์จนรถสิหงายหลังเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาลงมาหอดข้างล่างแหละ เงียบสงบดีนะครับพี่น้อง ไป ไปอัดลงไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง นะครับทีมงานบ่าวบึงกาฬครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ฝากกดติดตามนะครับผม ไปอัด